Soaring into the heart of the flame.
เราก็ต้องลงเอ่อ
ครับ
ฝั่งนี้
ฉันลงฝั่งนี้นะ
ไม่มีที่ลง มีคนแบบวะ
ไม่รู้ ฉันลงฝั่งนี้
จะลงไปเลยเหรอ
ฉันไปหา
มา มาเลยคน อ่าเก้า ไม่กลับมาจริงเหรอครับ
ไปละฮะ
ผมตายนะครับ
ไปละฮะ ลงมาแล้วพี่ แล้วก็มีโค้งมาแล้วหาห้องหนึ่งไหม
Optics here. Close range.
ผมมีกล้องทองอะ
เฮ้ย
เฮ้ย โหดเก
เฮ้ยิ
น
เกิน
เฮ้ยมีคนโดนแก๊สสองตัว
ไอ้หา
เขายิงแก๊สผมเขายิงแก๊สผม
การ์ดหนึ่ง เข้าวงเข้าวง
วิ่งไปเลย
เนี่ยนะเห็นละเอ้ยวิ่งมาหาเรามันโดนอีกตีไล่มา นี่อีกตีหนึ่งอยู่นี่
Enemy spotted. They are far.
เนี่ยไหนไม่ไม่ยืนนิ่งๆไงเนี่ยเห็นปะ มันกำลังจะใส่กันเฮ้ยเฮ้ยมันใส่กันแล้วเราไปคุยกับมันหน่อยไหม
เฮ้ย ขึ้นหลังคา ขึ้นหลังคานี้ถึงจะมองเห็น
เนี่ย
Antagonist over there.
คุยกับมันหน่อยดีกว่าว่าผมว่า
มาดิคุยเลย ไม่มีแล้วคง ใช่ใช่
จะน็อกน็อกหนึ่ง
Your veil will fall. Enemy down.
ก็แตกก็แตก
จะน็อกอีกหนึ่ง น็อกหมดน็อกหมด อีกที่หนึ่งข้างหน้า
มันสลิงไปได้ตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
หมดหมดหมดที่นี้หมดสามตัว นี่นี่ที่ข้างหน้า
สี่สิบสี่สิบ
หลังรถหลังรถ
ร้อยหนึ่งก็แตก
ออแตก
น็อกน็อก
อันเดียวอันเดียว น็อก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 หนึ่งน็อกหนึ่ง นี่หลังรถตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวตัวท้ายเดี๋ยวตัวท้ายเดี๋ยวตัวเดียว หลังกำแพงหลังกำแพง เฮ้ยมีอีกตีหนึ่งมีอีกตีหนึ่ง
เอาตรงนี้กันไหมล่ะ
อันนี้ตัวท้ายตัวท้ายตรงนั้นตัวท้ายข้างหน้าอีกตีหนึ่ง เออ
โรบ้าไปนู่นแล้ว ก็แตก
นี่นี่หลังหินหลังหิน
น็อก
สามตัวหลังหินพวก
ปกติปกติปกติ
เจ็บเจ็บเจ็บ
โดนโดนโดน ก็แตกจะน็อก
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง น็อกสอง
แตกหนึ่ง หมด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 
สวยสวย
ไปเข้าวงเรียก
มีศูนย์ช็อตกันไหม ช็อตกันกับไลท์อ่ะตอนเนี้ยกูหมดแล้ววะ ขอไลท์หน่อยขอไลท์หน่อยมีเป้า
เก็บเลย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 มี
แบตแบตแบตอ่ะ
เยอะ
The ring is upon us.
ไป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 วงแรงวงแรง อุ้ยไม่ได้แล้วเฮียต้องวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ ไม่มีเบ็ดคิด
Taking a bit.
ไม่มีเบ็ดคิด
มีมี ไม่มีเลยเหรอเดี๋ยว drop ให้
เออไม่ได้เก็บมา
drop ให้ พี่จะมีเมียคิดให้นนท์ไหม
มีแต่
Enemy spotted.
โอเค
They are far.
มีแต่ฟินิชไง
ส่วนไลท์ยังเก็บมานิดเดียวเอายิงกี่
เฮ้ยใครไม่รู้
เฮ้ย
อ่ะ
ขาวขาวจะน็อก
น็อกน็อกน็อก
ซ้ายซ้ายซ้าย ก็แตกน็อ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 ก
ไอ้กูมีเคเบิลว่ะ
Kraber here.
เอาดิคอคอคอ
ให้กูเอามาละกระสุนหมด
เอาละเ
กระสุน eva มันจะหมดแล้วไง
Close range.
มีเอลสตาร์
เสร็จนั่นนะเสร็จ นั่นนะ
Shields are recharging.
กอดแดงว่าอันนั้นอะเฮ้ยเอลตานนท์ ไอ้เหี้ยนี่มันตี้อันนี้แอร์ดรอปนี่หว่า
เอาตาเหรอ ไม่เอาตาแล้ว
ที่จะกู้ airdrop อ่ะเข้าวงตรงเนี้ยวง
ขึ้นบนไหมล่ะ
Come.
เนี่ยบนท่อเนี่ย
เฮ้ยข้างบนมีคนอยู่ดิ
ขึ้นบนท่อ
แค่ข้างบนเนินอะ
Enemy there.
ไปขึ้นบนท่อไง ครับเฮ้ย
ซ้ายก็มีบนท่อไม่เหมาะแล้ววะ
ได้เลย
ตรงนี้วงวะ
Flame draws me this.
ไม่วงว่ะต้องขยับนิดนึงอ่ะ บนท่อปะ แต่ว่าจะโดนยิงหน่อย
เดี๋ยวเอาเอาตาก่อน
เอาเคเบิลเป่าหัวมันก่อน
เออกูเล่นเคเบิลนี่ว่ะลืมเลย ขึ้นยังไงวะไอ้เหี้ย
อีแวกไงอีแวกว่า
Forty-five seconds and the ring closes, my friends.
ไม่ท่อเนี่ยมันขึ้นยังไงก่อนทำไมผมขึ้นไม่ได้วะ ไม่ได้
ได้ไหม
ได้ได้
นี่ไง
ร้อยหนึ่ง
Has entered the sea.
ดูพี่เดีย
I shattered an enemy shield.
ของ จริง
Opening fire.
ได้ป่ะบินมาบินขึ้นชอบป่ะ
วิ่งไปเลยน้อง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
Opponent over there. I downed an enemy.
ขึ้นยังไง ข้าอยากขึ้นทำไมกูขึ้นไม่ได้
ชุบมันชุบมันชุบ
ชุบอยู่ชุบอยู่
ขึ้นไม่ได้วะขึ้นยังไงวะ ฮึ
ข้างๆปีนข้างๆพี่เดีย ร้อยสี่สิบกรอบแดงปีนข้างๆตรงนี้ข้างๆท่อ
เออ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 
I'm recharging my shields.
เฮ้ยข้างล่างนั้นคือตาย
ไปโอ้โหไอ้นนท์
เออขึ้นไม่ได้วะ
ขึ้นไม่ได้วิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางกูวิ่งมาทางกู อุ้ยโอ้โหยังไม่โดนโทษที
หลบละหลบละ
โอเค มันวิ่งขึ้นไปละมันวิ่งขึ้นไปโดนอีกที่หนึ่ง น็อกมันน็อกละมันน็อก
กูเข้าบ้านกูเข้าบ้านกูเข้าบ้านนั้นเข้าบ้าน มีคนอยู่ในบ้านมีคนอยู่ในบ้าน
น็อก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 
I shattered an enemy shield.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ในบ้านในบ้าน
ในบ้านในบ้าน
เออ
Enemy close.
ไอ้นนท์
Unveiled.
ไปเล่นอะไรตรงนั้นล่ะ ดันบ้านพี่จะดันบ้านดันบ้านมา
กำลังไป
กูต้องปั๊มไง กูโดนไล่
มา
The heart sees what the eye cannot.
ไล่เป็นอันติ
เราไม่มีที่เล่นเราต้องดันบ้าน
อ๋อให้สองตัวอยู่นี่
ระเบิดนะระเบิดนะ โดนโดน
เจ็บเจ็บเจ็บตาย ก็แตกก็แตกโดนเผา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง น็อกสองน็อกสอง
I downed
ข้างบนข้างบน
บนหลังคาบนหลังคา
ตายจะตาย มันเวทมันเวท
Reloading.
หลังมาหลังมา
Enemies right here.
ตายแล้ว สวย
ไม่ใช่หลังมานี่หว่าไอ้เหี้ยมันเปิดประตูตรงน็อก
โอ้โหโบ๊ทก่อน
มาละมาละ เจ็บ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  เหลือสองที่
ที่เหลือปืนเดียว อะ
Lifting the veil.
ตั้งกล้องนี้เลย
Enemy there.
หาระเบิดกัน เก็บไปเหลือสี่นัดว่ะเปลี่ยนปืนดีป่าวะ เราไปหนึ่งนนเก็บของอยู่
โอเคกูอยู่นี่นะพี่เดียครับ
ไม่ไม่ได้เข้าไปดักปืน
กูมีติกูมีติ
เอาผมเอาเอาเคเบิลไหมผมเดี๋ยวผมเล่น อาร์ เก้า เคเบิลเหลืออยู่หลายนัดอยู่
เดี๋ยวเอาเก้าหมดทั้งตีเลย
เออมันระยะใกล้แล้วไง
Just ten seconds left.
ไม่ระเบิดไม่มีเลยวะพี่เดชเก็บไปหมดแล้วหรอ เขาแตกหนึ่งเขาแตกหนึ่ง
นี่นี่
มีงูอยู่อ่ะ
เขาแตกหนึ่งแล้ว
งูอยู่ไหนอ่ะ
เออเห็นแล้ว
Reloading.
มีงูอยู่ฝั่งขวานะงูอยู่ฝั่งพี่
น็อกน็อกน็อก
โกนติโกนติโกนติ
ตีท้ายตีท้าย
งูงูตัวสุดท้ายอ่ะ
ตีท้ายอยู่ไหนวะ
ข้างหลังข้างหลัง
ขวาอยู่ตรงนู้นอ่ะตรงเนี้ย เนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอเคสวย
ได้ยินเสียงว่าเป็นงู
เขาเล่นตัวนั้นไม่ได้เห็นไหม เขาเข้ามาเราโดนสองทางยิงยิง
โคตรมันเลยอ่ะมัน
You are the Apex Champions.
แล้วผมไปแพลตินัมแล้วไปจะขึ้นได้โคตรจะลำบาก
เฮ้ย กี่ตัววะน่ะ
สามสามน็อก
สิบสองตัวเหรอ